ครับ สูบขึ้นหันมันไหลลงขึ้นแต่
เออมันเปลี่ยนนี่เนาะ
ไหลลงขึ้น งัวหลายพวก
<laughs> เห็นคู่โนว่าโอ้ยวาสนาสิอุดดอกว่าซั่น
มัน
ลงแถวนี้บ่ลง
<laughs>
สูบทั้งนี้มันก็ไหลพีเลยมันเนินเพราะมันไหลขึ้นมาเนี่ย
ครับ
เอามาสูบพี่มันบอกว่าเนี่ย
มันสั้นโพด
สั้นปวดเจ้ะ
มันผู้สามสูงมันบ่น้ำสั้นดีๆมัน เด็กบ่ขึ้น
ปลาหลายเขากันเนาะ
ได้ยินเหรอ หลายอยู่
ตั้งแต่ซ้ำเบิ่งซ้ำว่านแหวานนึง
ปลาคอหลายเนี่ย ว่าจะบ่มีปลาหลาย
<laughs>
ลงไปยังไง
ไหนบัก แขนตอนบ่ไม้
ถามมันโยนว่ามาได้เหรอ
มันนี่ยัง
จักโตแล้วว่าที่หาโตบ่ร้องเขาเอาไป
ว้า
ไปซื้อยามาให้เพื่อน
<laughs>
ไปซื้อน้องกาดแล้ว ซื้อยามาทามัน
มันไปจังไดแตนคือไอ้ตอดมันเหรอ
มันก็ลงไต้ขอนนั่นแหม
โอ้ยมัน
โอ้แตนอยู่พุ่นเตี่ย
จะฟังพูน
ไต้ขอนนั่นมันมนขึ้นพูดแล้วบัดนี้
มันจะ
ถือว่าปลาหลายเด้ ขนาดว่านแหมาว่านมันขึ้นมีตัวใหญ่เนาะ
อ้วนดีปลา
มันนี่ใส่แผนไหมสูบ <laughs>
มันเป็นตัว
มันเก็บหอยละ หอยโตใหญ่ๆ หอยเชอรี่ปะ
เชอรี่บ้านหอยเชอรี่
หอยเชอรี่เหรอ วันหอยโขงบ่มีหรอก
มัน ติดผมเชอรี่
นี่วะ
เอาละครับพี่น้องน้ำกำลังสิแห้งครับ น้ำกำลังสิแห้งครับ
ทุกคนบอกว่ายังงานดู
เดี๋ยวมึงก็ได้ไปหาแพทย์อย่างมาบ้านนี่เด้อ เงี้ยมันแล้ว
เอาลงมาไปไหม
ลงแล้วไปลงแล้วลงแล้ว
แล้วไหนวันนั้น เจ็บตัว
นี่แหละครับสูบมาสองมือแล้วครับเปลี่ยนสูบมาสองตัว
น้ำกำลังบกไปแล้วเจ็บตัวต้องไปปลาสองตัวเลย
น้ำก่อนดอก จับไปยัง
กองเชียร์ครับ
จับมันตะมูนั่นล่ะ
หลังอ่ะ พี่ อ๋อได้ยี่หลี มาพี่ ไปแล้วไปแล้วพี่ไปหากล้องแล้ว
ปลาเบนครับปลาเบน
จับเพิ่นเกิดมาจับมาจับแล้ว
แก้วอ่ะ
ครับที่เดียวกัน
ไปเอามาโชว์เบิ้ง ช็อตเด็ดมาโชว์เบิ้ง
เฮ้ยออกไปว่าแม่นออก
แต่ป้าขวา
โอ้มันรู้มันไตออกขึ้นเลยเหรอ
ปลาดุกด้วยนะโชกุน จะเลียนห่วยมานี่
อย่าเลียนอย่าเลียน
ปลา อันที่ ตูตูตู
วัด คนบอกว่าจะยางเฮ้ยปลาดุกมันหลายยืนอยู่ซื่อนั่นนั่นนั่นยืนอยู่ซื่อ นั่นเห็นว่าปลาไหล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 
อ้าว
โอ้ไหนว่ามีต้องปลาดุกจะยางดูยืนอยู่ซื่อ ขนาดประโยชน์รู้พูดประโยชน์ทั้งปัญญาเลย คนมานั่น เดี๋ยวมันก็มายืนอยู่ซื่อไม่ต้องไป เดี๋ยวก็แกน โอ้ดีเลยนะผมมัน ก็ดี เฮ้ยปลาไหล เนี่ยตัวเต้าอยู่แต่ไม่ออก
ใส่กระตามันก็บ่อยู่หรอกเว้ย
เอาถุงแหลมมาใส่แล้วถุงแหลมมาใส่
เอาละครับน้ำที่แห้งแล้วครับ
เอาถุงมาแหลมมาใส่
กระโดดแล้วครับ
นั่นนั่นนั่นยกคุณมาแล้วนั่น นั่น โอ้ย เออนั่น
สู้ไปแล้วนะ
ทุบ ผมหัวลงกดหัวลง วันยกยกไอ้พนูบ้างวน
นี่
มันจะลื่นตรงนั้นลูกเอ้ย โอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบ
หลายหลากมั้ง
มันเจ็บบ่เบิดง่ายดอกเด้อมันลดแต่ทอดลง เอา
นั่นถาดน่ะเอาใส่ถาดไว้น่ะ
เอามันสุกเบิดๆแหลงกินพร้อมกันทีเดียวรถจังค่อยลงมาเก็บไหม
แล้วรู้แล้ว กินพร้อมกันนะจะค่อยกิน
คุณครู เอา
เอามา
เดี๋ยวยายเอาตากมาอีกก็ไม่ค่อยพวดยาย
ปวดขาเก็บเคียงเบิดตลอด
โอ้โหเอามันได้
โอ้ โชว์คนโชว์ เฮ้ยมาโชว์เว้ย มาแล้วครับ เสียงหน่อยครับ
โอ้เล็กโตสอนหลาย
ปึ๊บ
ไป
เออคือบาลางเนี่ย
ยก ยกกุญยาแลน
เอาไปโยกน้ำเลย
มันมีน้ำเดี๋ยวพี่เอามา
ยังมา
โยนมาเลย
สั้นก็เอาไปเอาคู่ถังสีตักอาบเอาอันไว้
มีแตะลุ่นนี่เลยปลาดุก มีแตะลุ่นมึนๆเลย ต้องอย่างเอ้ยเพีย
ไอ้ตัวมันหน่อยสุปีมันหลายกว่านี้ปลาดุก
เออ
ใจๆเงี้ยย้ำทีละปีได้ไง
ไปช่อนหอยยังนี่
ฮะไม้จีบจี้เน่าแล้ว
โอ้บ่มี
โดดกินในหัวกะโหลกมีแต่แนวเดียวเลย
ปลาดุก ในหัวกะโหลกเด้อ
หัวกะโหลกมีแต่แนวเดียว
จกมันออกมา เอามือเข้าไปโคเล่โคเล่ออกมา
ติดลงมาย้ำยัง
ยามแต่ได้แกะออกตัว
ไปช่อนวิ่งบ่มีหรอก
วุ่นวิ่งน้ำเงี้ยพานพุ่นยางๆได้อนี่ปลาดุกได้อนี่ระวัง
พี่ลุมน้ำเทสาดใส่แล้ว เลยไปนั่งต่อปลาคุณสิเล็กก็
โอ้โหโอ้นั่นเห็นว่าไปหาโจกุลเหรอจับเอา
ทอดมาทอด
เออสองมือสองมือครับสองมือสองมือโอเค
ท่อนนี้พ่อท่อนแล้ว
โอ้ตะเลือดย้อนตะเลือดอีก
มีปลาซิวปลาตา ปลาเดือดตัว
นี่ปลาคอใหญ่มันมีดอกปลาซิว
มีตัวหนึ่งตะพัน
เอากุน
โชกุนยินอยู่เสื้อล่ะเดี๋ยว
กินข้าวแล้วจังคุณสูบอีกทีเดียวห้องหาอ้อมนี่นี่ละกัน
ไหนปลา
มันต้องซื้อถอยมาอีกมันหนีหรอวะปานนั้น
นั่นไปหาตาพัดแล้วโชกุนยางซาซา ครบเน็กมันลง
บอกว่ายังยางจุ่มจำจุ่มจำ
เน็กมันลงเออใส่
มันดูดบ่ขึ้นปลาดุกนี่
เด็กคนหน้าอีแอนอีนั่นเตลิดน้องกวางอีนี่เขาป้าไว้ย่ำมาไว้
ไล่จับโจรติ
ข้างหลังนี่มันเกินโอ้เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว
เธอ
เด่นเลย
ปลาขวา
ปลาดุก
ปลาดุกยังไง
ป้อนรถป้อนมารถ
มันสองตัวหรือเปล่า
เออ ครับ
มันมีแต่แนวเดียวห้อย
เนี่ย
เดี๋ยวแนวเดียว
มีแต่แนวเดียวตีมือบ่ได้
พุ่นรวยลายรวยลายอยู่หัวกะโหลกมัน นั่น
อยู่หัวกะโหลกนี่บ่ต้องเอามันออกปล่อยเป็นแนวพี่นะ
นั่นน่ะเห็นตาหางนั่นน่ะปลาขวา โอ้ไงเลยเนี่ย
เออตักโคถังตัก
โอ้ตัวนั้นยังคือเก่าอยู่นั่นเห็นหางเห็นพัดมันบ่นั่นนั่นน่ะ
ยุ่งนั่นล่ะ
นั่นละวงตะนานั่นละ
ขวกเลย
โอ้โหนี่ตัวหนึ่งอยู่ดากนี่ โอ้หลายตัวเหลือหลายตัว โชกุนอย่าไปบ่ต้องไปเลย นั่นแหม่เห็นตาหางอะแม่ตาหนาเห็นว่านั่น ปลาอีหยังกันเนี่ยนั่น นั่นละ
ปลาดุกยักษ์
รถต่อ
นี่ เอา
ไปเอาไป
เอากระตาส่วนเอาเลยเอาตาส่วนเอา
นั่งเลยทำไมทำเปื้อนแบบนี้เนาะ
ใส่โอเค
ไม่มีอะไรเช็ดเลย นี่ตัวด้วย
โอ้นี่มันขึ้นบ่ได้มันตาย นี่ก็ปลาไฟมัน
ออกได้แล้ว
ล็อกได้แล้วไป
เจ้าว่านมชง
โอ้โห ตัวใหญ่ก็ตัวหมู่บ้านเลยเนาะมันซ้ำกัน
หน่อยกว่า
มันมีนมชงกับนมคูนะลูก
หยัก
หลับปลาดุกเนี่ย
ดุกดุกดุก
กากใจเลยมีแต่ลุง
ลูกมันแต่บัดนี่ ปึ๊บ อันนั้นยังไม่คอ
ตอนนี้มันบ่กล้าหยิบหางมาดอก ดึกบาเดียวทันแล้ว จังได้เที่ยวได้อยู่
โอ้ยหัวกะโหลกรถแต่
ยกหัวกะโหลกอ้วยบ่ครับ
โอ้ยมันลงเลิกๆไว้
ทำเปื้อนมาแล้วนี่
คำ
นอนได้ไง
กล้วยจังไดเราได้แต่คำ
พูดไปเลย
ถุงเท้าอยู่เช็ดเลยเขาบอกให้เหยียบ
ก่อนก็มาใส่
เออลองเพลงนึง
นี่อยู่ก้นตะกร้า
เพลงนั่นละ
นั่นเดี๋ยว นั่นน่ะ
เอาเพชรจี้หอยเลยนะ
คุบเลยคุบสองมือ
เอากี้หอยมาสั่น
รถคนน้ำท่วมรถ
โอเค
จุนลงจวนไปจี้หอยจี้หอย
น้ำท่วมรถจักรยานมึงเหรอ
เอา
ล้างมือกินเขา
ยอดมาได้ปลาย่าง
มามามา
ล้างมือยังบอก
เฮ้ยกูมากินเขา
กินเข่าได้บาทเนี่ยกินเข่าได้บาทเนี่ย
เดี๋ยวไปบ่ทัน
กูมากินเขาอะลงมาถือเลยปลาดิ
แม่
ไอ
แม่ยายหลายแม่ล่ะโจบปกเสียเบิ่งเบิ่ง
้
โอ้ยบ่ทันได้ปั่นไปให้เขาเจ้าอยู่
เบิ่งยายหลาย ฮะ
ปั่นไปให้เจ้าที่
แม่ป้า
คือว่าบ้านเถอะนะ
เออ
ก็นั่งทำมิวสิกอยู่หันมากินข้าวไหมครับ
กินก่อนแล้วนะ
ปั้นคือเก่าแล้วว่าไปใส่
บ่เป็นหยังดอก บ่ทันลงหลายดอก
เอา
แต่ละยายเติงน่ะ
มาสิมึงหาหมนเขาเนาะ
ครับครับ ก่อนเลยครับ พุ่นแม่อยากกันพุ่นไหม
ไหว
ยางงอมๆอยู่พุ่น
เอาเงินแสนเงินล้านมาต่างอ้าว
ไปเครื่องต่อรอบสอง หาจกหู้แบบนี้แมงหู้นี่เอเล่เลยปลาดุก นี่ตัวหนึ่งโชคคนนี่ตัวหนึ่งมาจับแล้วเนี่ยเห็นตาตาเนี่ย เนี่ยเห็นตาตานั่นเห็นป่ะ นั่นละ กำ กำ
โอ้ดุกไปเลยเหรอ
หมดลงละ โดดเหรียญนี่มัน
ที่เตียวรู้ว่าคุดแบบนี้ที่มีไอ้เจ็บตีน
เออนี่แหละขุด
คุดปิดน้ำเบิดมือ
ช่วยกันได้เลย กูกับขุดกัน
น้ำมันก็ลงถึง
โอ้ย
บ่เขา
มันบ่ไหวหรอกขุดมันต้องขุดเบิด
นั่นเห็นตาหางเห็นป่ะ
มันค่อยสิอยู่
ตาหนาน่ะ
พูดน่ะมันหัว
เบิดแล้วก็บ่อยู่ลงถึงเพราะว่า
หัวมันจมลงดิน
เบิ่งมื้อเช้านี่น้ำมันอยู่หนองคูบ่มี
ฮึบ โอ้โห
มันก็ยังซึมคือเก่ามันออกมาจากพุ่น
ซึมมานี่เนาะ
มันเป็นอย่าง
นั่นเราจังซั่นล่ะ
หัวคือเก่านี่
มันดินห่าง
บ่มันคือบ่แน่นตี
โอ้ยผู้แท้แต่เนี่ยมันมีแต่แค่ฮ้อน
น้ำแข็งมาด้วย
เสร็จภารกิจ เอางาใหม่ลงงอดกบ กบกบ เอามาน้ำในเด้อกบอ่ะ เสร็จภารกิจ เอาใหม่ลงปลาเข้าไปเบิ่งปลากันโค้เอาไปล้าง เอาไปล้างเด้อแม่นไปปล่อย
โอ้ยขอบมันตกให้ลูก
จับบาดนี่ยากก้อยเก่าเด้อจับในไหหน้า
มันหลายกว่าน้ำ
อิดใจเบียงเว้ย เอาตีนเตะใส่
จะบินหนี
ฮะ
การลงน้ำทำใจ
นี่บินหนี
การลงน้ำทำใด
เบิ่งปลาดุกมันไต่ขึ้นแล้วนั่น
เอาสด เอาคนละส่วนเลย
ว่าเขาโครงการอยู่เตีย
เอายางขึ้นไป
เขาโครงการคนละเครื่องอยู่บ่เฮา ออกออกเด็กเด็กออกออก
อะไรลูก
เอาขึ้นเอาขึ้น
ไปเหยียบขาได้ใส่อุ้มไปผ่าที่ลูก
เอาไปจดให้เตรียมจด
นี่แก้วหลาย
เอา
แก้วนี่แก้วนี่
เอา เด็ก
ไหลลงไหลลง
ไปเอาไปเทไปเทมันจะออกมาเหรียญอยู่หัน เอาแม่นแน่เหรียญเด่นนั่น
โจคุณเจ้าโจคุณ
อู้ทางนี้
กินปลาเนี้ยบ่โจคุณไหม
เบิงเบิงเบิงนอนแม่ลูกนอนแม่ โอ้ย
คูณโก้ตัง
ไปแกล้งไว้แม่มันยัง
ห้วยยังหลักทางนี่ ฮะเหมือนผลงานการแสดง
น่าเชื่อจะเยอะขนาดนี้
โอ้ พอ เอารวม
ปล่อยเต้าโก้
เทใส่ใส่หรอ
เต็มหนาเลย
รุ่นใหญ่ก็หลายปลาดุกก็หลายปลาเข็งก็หลาย
นอนลง นอนลง ขามันหายออกไปนี่
โอ้ บ่ได้แยกเลยมันวะ
ไปแยกอยู่บ้านนี่แล้ว
แม่มีตายก็ตัวไปนอก
ทั้งบักหอย
นี่ไปแยกอยู่กระท่อม
อู้หูอู้
มันมีแนวสิแยกได้ดอก
นี่ไง เดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนแยก
น้ำเย็นแต่ว่าตาหลายอยู่
ไป
ของเก็บของขึ้นรถ เก็บของขึ้นรถกระโปรงกระเป๋าเรา
โอ้
ไม่ไหว
มันดีมือ
ไม่ไหวไม่ไหวนะ
สายพันธุ์มันยัน
สิงห์ขนองนา
นำมือ
รวมยอดรวมยอดเอาโดนได้เฮง
มันติดกันแล้วบ้านจับเลยไล่มาไล่มาติดแล้ว
รวมยอดครับรวมยอด อ๋อ
แม่มันเหลือสายเหลือตะปาน
มันไหลอยู่เด้ล่ะ
มันมาได้ใส่หลับปลา
ปลามันไหลอยู่เด้
จะใส่งามๆเลย
ปลาคอ
ไปดูเนี่ย
สุดยอดปลาดุก
ผมมาล้างถังน้ำคน
ทุกคนอย่าเอาขาไปใกล้เด้อเงียงมันแทงสอดเลยเด้อ
สายยางล่างมาเลย
รวมยอดรวมยอดปลาเข็งกะหลาย
ปลาหน่อยจะ
มันนำมองงามมือ
นี่หยัง
ปลาคอโอ้ตะหลุนงามๆเลยปลาคอ
หาถุง แก้ว
เดี๋ยว
หาถุง
มาล้างอยู่นี่นะ
เฮ้ยออกข้างนอก
อุ้ย
ต้องคุณล่างวิ่งแล้วล่ะไปนู่นไปนู่น
ล่างล่างล่าง
เออ
เอาอีกไหมเนี่ยยังไหม
เอามาอยู่
ยาวยาวยาว เอา
คัดไซส์ครับคัดไซส์สวยๆออกมา
มันอ่า
แน่นดีเนาะ
การกินเหล้า
ว่าเราว่าน้ำปล่อยลงพุ่นซะ
ปล่อยตะป่าไว้คุณครูนี่
เอาน้ำเข้าไว้นะทุกคน
ครูจับปลาสองมือเบิ่งนะ จับปลาสองมือ
จับบ่เป็น
คือที่เคยเฮ็ดนั่นนะ นั่น นั่น นี่คือการจับปลาสองมือนะฮะ แล้วจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งให้ดู <laughs> อันนี้แค่เวอร์ชันปลาของจริง
อยากจับอ่ะ
ใส่สวยๆ เลย